بسم الله الرحمن الرحيم อัลฮัมดุลิลลาห์ ครับในช่วงนี้จะมาพูดคุยในประเด็นของชายมุสลิมคนหนึ่งที่ได้เคยให้สัญญาไว้กับสตรีต่างศาสนิกว่าเมื่อไรที่เธอเข้ารับอิสลามกระผมจะแต่งงานกับเธอ และในเวลาต่อมาสตรีคนดังกล่าว ก็ได้มาเข้ารับอิสลาม ส่วนชายมุสลิมคนนั้นก็ต้องการที่จะแต่งงานกับเธอตามสัญญาที่ได้เคยให้ไว้กับเธอ แต่ว่าทางครอบครัวของชายมุสลิมคนนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งบิดาของเขามีความรู้สึก ค้านในการที่เขานั้น จะแต่งงานกับสตรีคนดังกล่าว ประเด็นมีอยู่ว่าตามมิติของศาสนาแล้ว เขาจำเป็นจะต้องทำตามสัญญาที่ได้เคยให้ไว้กับสตรีคนดังกล่าวก็คือแต่งงานกับเธอ หรือว่าเขาจะต้องคำนึงถึงความรู้สึกของครอบครัวของเขา โดยเฉพาะอย่างยิ่งบิดาของเขาที่มีความรู้สึกค้านต่อการแต่งงานนี้ ดังนั้นในประเด็นนี้ตามหลักศาสนา ได้วางกฎเกณฑ์หรือเรียงลำดับหลักพิจารณาไว้อย่างไร ในประเด็นนี้มีส่วนคล้ายกับคำฟัตวาที่ถูกระบุอยู่ในคณะกรรมการถาวรเพื่อการวิจัยทางวิชาการและการชี้ขาดปัญหาศาสนาของประเทศซาอุดิอาระเบีย ซึ่งมีชื่อเป็นภาษาอาหรับว่าอัลลุจนะอัดดาอิมะลิลบุฮูสอัลอิลมียะฮ์วัลอิฟตาเป็นคำฟัตวาหมายเลขที่13684เล่มที่18หน้าที่9ดังนี้ อัสซุอาล อันอัลมุวักกิออัดนาฮูอับดุลกอดิร อุมรี25 سنة أرغب أن أسأل عن امرأة مسيحية عمرها 25 سنة وعدتها أنها متى تم إسلامها سوف أتزوجها وقد أسلمت الآن فهل أتزوجها علما أن والدي شديد المعارضة لهذا الزواج. คำถามกระผมคือบุคคลที่ได้ลงชื่อไว้ด้านล่างนี้คือนายอับดุลกอดิรอายุของกระผม25 ปี กระผมต้องการที่จะถามถึงเรื่องราวของสตรีคริสเตียนคนหนึ่งซึ่งอายุของเธอก็25 ปี และกระผมก็ได้เคยให้สัญญากับเธอว่าเมื่อไรที่เธอได้เข้ารับอิสลามอย่างสมบูรณ์แบบกระผมก็จะแต่งงานกับเธอ และตอนนี้เธอก็ได้เข้ารับอิสลามแล้ว ดังนั้น กระผมจำเป็นหรือไม่ที่จะต้องแต่งงานกับเธอ แต่ขอชี้แจงให้ทราบว่าบิดาของกระผมนั้นเป็นบุคคลที่คัดค้านต่อการแต่งงานนี้อย่างรุนแรงอัลญะวาบอิซา กานะอัลอัมรุกะมาซุกิร فإنك تفي بوعدك للمرأة المذكورة وهو أن تتزوجها ولا عبرة بمعارضة أبيك لهذا الزواج.
คำตอบของคณะกรรมการ เมื่อความเป็นจริงเป็นไปตามสิ่งที่ถูกระบุไว้ ท่านจะต้องทำการรักษาสัญญาที่ได้เคยให้ไว้กับสตรีคนดังกล่าวนั้น ก็คือท่านจะต้องแต่งงานกับนาง โดยที่ไม่ต้องพิจารณาถึงการคัดค้านของบิดาของท่านต่อการแต่งงานนี้ วะบิลลาฮิตเตาฟีกอัลลอฮ์เป็นผู้ทรงประทานความสำเร็จอัตเตาฟีก วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบียินามุฮัมมัดวะอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม อัลลุจนะอัดดาอิมะลิลมุฮูสอัลอิลมียะฮ์วัลอิฟตา คณะกรรมการถาวรเพื่อการวิจัยทางวิชาการและการชี้ขาดปัญหาศาสนา ประธานอัชเชคอับดุลอาซีซอิบนุอับดุลละห์อิบนุบาซ รองประธานอัชเชคอับดุลรซากอาฟีฟี กรรมการอัชเชคอับดุลลอฮ์อิบนุกุดัยยาน รอฮิมะฮุมุลลอฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์